วันนี้นะครับเรื่องอ่าที่มาสอนนะครับอาจจะดู sensitive นิดนึงนะฮะก็แต่ว่าอยากจะพูดคือพระเจ้าเร้าใจผมเรื่องนี้นะครับแต่ว่า เอ่อยังไงมันก็ต้องมีสักแคร์นะครับที่ผมสอนเรื่องนี้แล้วก็อัดเก็บเอาไว้ นะครับเอ่อไม่ไม่ได้มีเป้าหมายเจาะจงกับใครเลยจริงๆนะครับไม่มีเรื่องส่วนตัวไม่มี เอ่อว่าจะว่าใครนะครับ เอ่อวันนี้เนี่ยเป็นหัวข้อเรื่อง เอ่อ เกี่ยวกับคริสตจักรทิยาทิรานะครับ ซึ่งมันจะมีวิญญาณวิญญาณหนึ่งสิ่งที่ผมพูดอย่างนี้ฟังดีนะครับเวลาวิญญาณบางอย่างในชีวิตของเรานี่นะครับเช่นวิญญาณศาสนา วิญญาณ ผีบางประเภทนี่นะครับมันไม่ใช่ตัวเรา เขาเข้าใจไหมสมมุติว่าเวลาเราพูดถึงวิญญาณบางประเภทเนี่ยเช่น วิญญาณศาสนาวิญญาณอะไรพวกนี้นี่นะครับผมไม่ได้หมายถึงตัวบุคคลนะครับผมหมายถึงวิญญาณบางประเภท ที่มีในคริสตจักรและเราต้องระวังด้วยที่ที่จะให้มันเข้ามามีส่วนในชีวิตของเรานะครับในคริสตจักรทิยาทิรานะครับเป็นหนึ่งในคริสตจักรเจ็ดคริสตจักรที่อยู่ในแถบเอเชียไมเนอร์นะครับก็คือเป็นคริสตจักรที่อาจารย์ยอนเป็นศิษยาภิบาลใหญ่แล้วก็ มีคริสตจักรเจ็ดคริสตจักรย่อยนะครับทิยาทิราเป็นเมือง น่าจะเป็นผมเคยสอนไปแล้วเกี่ยวเรื่องเมืองของทางการทหารนะครับ แต่มีคำชมเชยมากมายเกี่ยวกับคริสตจักรนี้แต่มีคำเตือนอยู่เรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของ ในวิวรณ์สองยี่สิบนะครับบอกว่าแต่เรามีข้อที่จะต่อว่าเจ้าบ้างเล็กน้อยบอกว่ามีเรื่องที่ถูกต่อว่าเหมือนกันนะครับคือพวกเจ้ายอมให้ผู้หญิงชื่อเยเซเบล ที่ยกขึ้นเป็นผู้พยากรณ์หญิง หญิงนั้นสอนและล่อลวงผู้รับใช้ของเราให้ร่วมประเวณีและกินของที่บูชาแก่รูปเคารพแล้วนี้นะครับผมผมมาสอนเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณเยเซเบล ครับ แต่แต่ฟังดีนะครับผม intro ไว้นะครับผมไม่ได้ว่าใครต้องฟังดีนะครับไม่ได้หมายถึงท่านถ้าท่านรู้สึกตาขวางกับผมนะครับ ท่านท่านอาจจะมีผีตัวนี้ก็ได้นะครับ ผมผมพูดแล้วนะครับผมว่ามันมันก็ต้องสอนทุกเรื่องอะครับในทุกเรื่องแต่ว่าตอนนี้นะครับบางทีนะครับวิญญาณไม่ใช่ตัวท่านนะครับเป็นผีนะครับ เอเมนแล้วพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับพระเยซูเนี่ย ในพระธรรมวิวรณ์ทั้งหมดนะครับพระเยซูใช้ศัพท์ภาษากรีกของการที่ว่าพระเยซูลงไปดูเองในคริสตจักร หมายว่าทุกเรื่องนี้นะครับที่พระเยซูเตือนนี้นะครับเป็นเรื่องที่พระองค์เห็นโดยสายพระเนตรของพระองค์เองเวลามีคนทำสิ่งที่ไม่ดีบางเรื่องนี้นะครับ ผมเนี่ยก็จะคอยสังเกตแล้วพอผมไปเห็นด้วยตัวตัวเองเนี่ยผมถึงเชื่อเหมือนกันพระเยซูก็บอกเหมือนกันว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจริงๆในคริสตจักร คริสเตียนในสมัยของพระคัมภีร์ตอนนั้นนะครับขนาด ศิษยาภิบาลใหญ่อย่างยอห์นนี่นะครับเป็น ศิษยาภิบาลเป็นศิษยาภิบาลอย่างยอห์นนี่นะครับก็ยังมีโบสถ์ภายใต้ที่ยังโดนวิญญาณตัวนี้ครอบงำนะครับผมจะเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรนะครับคำนี้นะครับพระเจ้าเนี่ยพูดกับทูตสวรรค์ของเมืองทิยาทิราทูตสวรรค์ภาษากรีกตัวนี้ใช้คำว่าแองเจลอสที่แปลว่าบุคคลที่ไหลทอดคำถ้อยคำจากพระเจ้าไปถึงคริสตจักรตรงนี้ไม่ได้หมายถึงทูตสวรรค์จริงๆแน่ๆนะครับน่าจะเป็นศิษยาภิบาลประจำคริสตจักร ศิษยาภิบาลประจำคริสตจักรนะครับเป็นคนที่พระเจ้าจะสื่อสารบางเรื่องถึงเขาก่อนแล้วถึงจะไปถึงสมาชิกพี่น้องเข้าใจไหมครับถ้ามีการสื่อสารบอกว่ามาจากข้างล่างขึ้นมามันควรจะตรงกับการสื่อสารที่มาจากข้างบนด้วยเพราะพระเจ้าโดยระบบพระเจ้านี่นะครับพระเจ้าสื่อสารจากข้างบนลงข้างล่างไม่ได้จากข้างล่างขึ้นข้างบนสไตล์ที่เป็นผู้เผยวจนะและอยู่ดีก็มีไอเดียแปลกๆมีการทรงนำแปลกๆแล้วจะมาชี้นำนะครับมันไม่ได้เป็นหลักการในพระคัมภีร์ใหม่ ในสมัยพระคัมภีร์เดิมเนี่ยผู้เผยวจนะเป็นคนชี้ทิศทางแต่ว่าในสมัยพระคัมภีร์ใหม่นี้ไม่ใช่นะครับ แต่คนที่มาแนวนี้ก็แปลกๆนะครับอาจจะไม่ถูกพระคัมภีร์เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับพระคัมภีร์บอกว่า พระคัมภีร์ใช้คำว่า your woman นะครับ พระเยซูพูดกับศิษยาภิบาลตอนนี้เป็นประโยคที่พระเยซูพูดกับศิษยาภิบาลเมืองที่ยาทิลาแล้วบอกว่า your woman นะครับ แล้วใช้คำว่า the woman คือมันมีมีภาษากรีกที่แปลว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนสำคัญในคริสตจักรและ ในภาษากรีกเนี่ยให้ความหมายแปลว่าเป็น your woman หมายว่าไงครับผู้หญิงคนนี้คือภรรยาศิษยาภิบาล ชัดเจนเลยผู้หญิงคนนี้นะครับคือภรรยาศิษยาภิบาลในคริสตจักรและพระเยซูบอกว่าผู้หญิงคนนี้มีวิญญาณเยเซเบล แรงไหมแรงดูกันนะครับคืออะไรนะครับ ประเด็นนี้นะครับคือพระเยซูเห็นด้วยตัวเองนะครับแล้วบอกภรรยาของศิษยาภิบาลเป็นเยเซเบลนะครับ ทำยังไงครับยกตัวขึ้นเป็นคนสำคัญในคริสตจักรคือเป็นผู้พยากรณ์หญิงสอนและล่อลวง ผู้รับใช้หรือสมาชิกในโบสถ์นี่นะครับให้กินของที่บูชารูปเคารพและล่วงประเวณี ในสมัยก่อนนะครับเมืองที่ยะทิราเป็นเมืองทางการทหารพูดง่ายๆนะครับเป็นเมืองที่จะมีการค้าขายเยอะมากนะครับอะไรที่เป็นเกี่ยวกับการทหารจะมีการซื้อยุทธภัณฑ์อะไรเป็นงบรัฐบาลนะครับซึ่งเงินเยอะมาก แล้ว เกือบทุกการค้าขายในเมืองที่ยาทิรานะครับจำเป็นจะต้องอยู่ในสมาคมการค้า นะครับ เขามีการค้นพบเหรียญที่มีสัญลักษณ์ของสมาคมการค้าต่างๆอยู่ในเมืองที่ยาทิรานะครับเมืองนี้นี่นะครับถ้าสมมุติจะค้าขายนะครับจำเป็นต้องเข้าร่วมสมาคม เช่นสมาคมค้าผ้าสมาคม ค้าชุดเกราะสมาคมค้าดาบ ถ้าไม่เข้านะครับก็จะค้าขายไม่ได้ แต่ถ้าการเข้าไปอยู่ในสมาคมการค้าจะถูกบังคับนมัสการพระต่างชาติและถวายเครื่องบูชา ดื่มของมึนเมาและ สุดท้ายนี่นะครับก็ต้องทิ้งก็คือแบบเหมือนกับว่าร่วมประเวณีกับพระอื่น และผู้หญิงคนนี้น่าจะสอนให้สมาชิกในคริสตจักรนะครับประนีประนอมกับการที่ ประนีประนอมกับโลกนี้ โดยบอกว่า ก็ไม่เป็นไรก็ไปเข้าสมาคมการค้าก็ไปไหว้นิดหน่อยก็ได้เพื่อจะได้มีเงินทองมาถวายที่โบสถ์ แบบว่าคริสเตียนที่ตัดสินใจยืนหยัดในยุคนั้นนี่นะครับ ถูกถีบออกมาจากระบบเศรษฐกิจยุคนั้นกลายเป็นว่ามีปัญหาในเรื่องของการเงินแน่นอนเพราะค้าขายเลยไม่ได้เลยนะครับแบบว่าผู้หญิงคนนี้ก็เลยพยายามมีคำสอนที่ประนีประนอมกับโลกนี้เพื่อจะให้ สมาชิกนะครับมีเงินมีทองจากการค้าขายกับอย่างนี้หมายว่าไงครับพยายามสอนโน้มน้าวผ่านผ่านสามีตัวเองเพื่อจะทำให้ สมาชิกในโบสถ์นี้นะครับ มีเงินมาถวายในโบสถ์มากขึ้น นี่คือบริบทในสมัยของพระคัมภีร์ในพระธรรมวิวรณ์นะครับหรือว่าเป็นทิยาทิลาลดมาตรฐานคำสอนนะครับให้ทำเงินได้นะครับเช่นสมมติว่าผมมีอยู่ในโบสถ์นี้นะครับแล้วก็ ผมสอนคำสอนบอกว่าก็แต่งงานกับผู้ไม่เชื่อได้นะครับอยู่กันก่อนแต่งโดยไม่ต้องแต่งงานก็ได้ เพื่อจะเอาใจสมาชิกไม่ให้โกรธผม หรือว่าสอนแต่เรื่องเบาๆนี่นะครับบางคนวันนั้นพาไปกินข้าวคนหนึ่งเขาบอกว่า ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมพระเจ้าเรียกหนูมาอยู่โบสถ์อาจารย์ จำได้เลยว่าพอมาฟังคำสอนแรกๆเหมือนโดนไม้หน้าสามตีตีหน้า กลับบ้านไปตัวแข็งทื่อแล้วก็รู้สึกฝืนมากกับการต้องตัดสินใจเชื่อฟัง แต่เรื่องที่เขาทำอยู่นั้นมันมันมันเป็นเรื่องที่จะพาไปสู่ความพินาศในครอบครัวจริงๆนะครับ แล้วก็คำสอนที่ประนีประนอมนี้นะครับไม่ต่างกับเยเซเบลนะครับพยายามประนีประนอมให้คนลดมาตรฐานในการเป็นคริสเตียนลง บางทีนะครับไม่ท่านนะครับจะเป็นคริสเตียนที่ปลอดภัยถึงวันสุดท้ายได้ท่านต้องอยู่ในที่ที่มีคนกล้าพูดความจริงกับท่านเวลามีใครพูดความจริงกับท่านนะครับแล้วท่านรู้สึกยึกยือมองหน้าเปลี่ยนหรือว่ารู้สึกโกรธในใจนะครับท่านเนี่ยวิกฤตแล้วนะ เพราะหมายว่าท่านเป็นคนที่เตือนไม่ได้ท่านเป็นคนที่จะไปไม่ถึงวันสุดท้ายแน่ๆเพราะว่าท่านต่อต้านความจริงของพระเจ้าไม่ได้ต่อต้านความจริงของผมผมพูดความจริงถ้าผมไปสอนความสอนที่ผิด ไม่ถูกต้องพระคัมภีร์นะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่าเส้นเนี่ยเวลามันชัดเนี่ย คนทำงานเนี่ยไม่เคยเสร็จถ้าบอกว่าเดี๋ยวก็เสร็จครับอาทิตย์ไหนเวลาผมถามนะครับผมจะถามถ้าคนที่โตหน่อยผมก็จะถามว่าจะส่งผมวันไหน อ๋อส่งอาทิตย์นี้ไม่เอาถามวันไหน ศุกร์ ศุกร์หรือเปล่าวันอาทิตย์ศุกร์โอเคศุกร์ศุกร์กี่โมงเอ่อบ่ายสองสองนะ ไอ้ give me your word นะบ่ายสองวันศุกร์ส่งงานนะห้ามเลทนะ ผมต้องการคำพูดที่ชัดเจนไม่ใช่เลื่อนลอย พี่น้องเวลาเราอยู่ในความเป็นคริสเตียนเราต้องชัดเจนทำบาปไม่ได้ วันก่อนก็มีพี่น้องมาผมก็บอกว่าพี่อยู่กับแฟนพี่ไม่ได้ พี่ต้องเลิก พี่ต้องเลิกมีความสัมพันธ์ไม่เลิกฮะเลิกมีความสัมพันธ์แล้วพี่ต้องแต่งงานก่อนพี่ถึงจะไปอยู่ได้พี่อยู่ไม่ได้ ถ้าอยู่ก็ได้แต่ผีจะเข้า มีคนมาถามผมว่ามีผู้ชายผู้หญิงมาชอบเขาผู้ชายมาชอบเขา ควรจะเลือกดีไหมผมก็ถามว่าแล้วผู้ชายคนนั้นเป็นใครอ๋อมีแฟนอยู่แล้ว แล้วเขาก็ถามผมบอกว่าผมก็ถามว่าอยากได้คำตอบแบบไหน เขาคงคิดว่าเขาถามผิดคนแล้วคิดว่าจะมีอ๋อน้องสู้ๆมันต้องมีก่อนน้ำพระทัยพระเจ้าผมบอกว่าน้องเป็นชู้ น้องคบกับเขาน้องเป็นชู้ น้องกำลังทำผิดศีลธรรมอะไรเงี้ยแล้วเขาเขาเป็นคนมีแฟนอยู่แล้วมาคบกับน้องเขาก็เป็นคนที่ไม่มีมาตรฐานศีลธรรม คนอย่างนี้ไม่ต้องคบเลิกคบซะ พี่น้องเส้นมันชัดเจนทุกๆเรื่องอยู่แล้วแต่คริสเตียนนั้นมักจะ <coughs> ทำให้เส้นมาตรฐานความเป็นจริงนั้นมันมันบ่ายเบี่ยงไปเป็นเส้นเทาๆเป็นแอเรียปลอดภัยซึ่งไม่จริงฮะสุดท้ายท่านจะเดือดร้อนเพราะว่า พระเจ้ามีแต่ใช่กับใช่ท้องก็มีแค่ท้องกับไม่ท้องไม่มีคิดว่าน่าจะท้องนะครับผมก็เลยบอกว่าตอนนี้นะคำสอนเยเซเบลทำให้คนนะครับ พยายามลดมาตรฐานของความเป็นคริสเตียนลงกลายเป็นคริสเตียน ภาษาจีนเรียกเด็กน้อยเขาเรียกคริสเตียนเป่าเป้นะครับ เป็นเด็กน้อยองแององแององแองนี่นะครับผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเยเซเบลเป็นใครนะครับ เยเซเบลเป็นสะใภ้ต่างชาตินะครับในดินแดนที่แยกออกมามียูดาห์กับอิสราเอลอยู่ในอิสราเอลนะครับ เป็นผู้นมัสการพระบาอัลจากฟินิเชียนะครับฟินิเซียนะครับมาแต่งงานกับกษัตริย์อิสราเอลที่ชื่ออาหับนะครับ แล้วเธอเนี่ยไม่ใช่เป็น คนที่อยู่ต่างประเทศเฉยๆนะครับเธอเป็น น่าจะเป็นปุโรหิตของพระบาอัลที่ตอนที่เธออยู่ในประเทศของเธอซะด้วยซ้ำนะครับเป็นคนนับถือพระบาอัลขั้นเทพนะครับพระบาอัลก็ต่อมาจากพระองค์หนึ่งในที่นับถือนะครับแถบบาบิโลนก็ ที่ต่อมาจากพระที่คนฟิลิสเตียนับถือนะครับมีรุ่นพ่อที่เป็นปลาปลาเนี่ยฮะแล้วก็สุดท้ายก็ส่งความการอวยพรด้านเศรษฐกิจมาให้บาอัลนะครับ สองพงศ์กษัตริย์บทที่เก้าข้อยี่สิบสองนะครับ อยู่มาเมื่อโยรัมเห็นเยฮูแล้วจึงตรัสว่าเยฮูมาอย่างสันติแล้วเยฮูเนี่ยเป็นคนที่พระเจ้าใช้มาฆ่าเยเซเบล นะครับ เยฮูตอบว่าจะสันติได้อย่างไรเมื่อการเล่นชู้และวิทยาคมของเยเซเบลมารดาท่านยังมีหมู่มากเช่นนี้หมายว่ามีบอกว่าเยเซเบลนี่นะครับ ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่เล่นชู้นะครับเป็นผู้หญิงที่ชอบเล่นชู้ยัง ยังมีการเล่นวิทยาคมด้วยนะครับอืม เยฮูมาถึงยิสราเอลเยเซเบลได้ยินเรื่องนี้พระนางก็ทรงเขียนตาแต่งพระเศียรแล้วออกไป มีคนจะมาฆ่าแต่ดันเขียนตาเข้าไปต่อสู้นะครับเป็นคนที่ชอบแบบ เล่นชู้เจ้าเล่ห์เล่นวิทยาคมนะครับแล้วก็ไม่เคารพสิทธิอำนาจกบฏต่อถ้อยคำของเอลียานะครับ หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบแปดข้อที่สี่นะครับเมื่อเยเซเบลจัดผู้เผยพระวจนะของ พระยาเวห์ออกไปก็ให้โอบาดีนะครับหนึ่งร้อยคนซ่อนไว้ตามถ้ำคือเยเซเบลนี่ไล่ฆ่าผู้เผยพระวจนะของ อิสราเอลด้วยนะครับ อืมเยเซเบลนี่โหดมากนะครับทั้งไล่ฆ่าหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเก้าข้อสองนะครับ เยเซเบลไปขู่เอลียาด้วยนะครับบอกว่าก็รับสั่งผู้ทูตสารไปบอกว่าถ้าพรุ่งนี้เวลานี้เราไม่ได้กระทำชีวิตของเจ้าให้เหมือนอย่างชีวิตของคนเหล่านั้นที่ฆ่าไปแล้วนะครับก็ให้พระทั้งหลายลงโทษเราและให้ยิ่งหนักยิ่งกว่าคือฆ่าไปแล้วก็ขู่ฆ่าเอลียาอีกนะครับ อืม ความเป็นจริงนะครับ วิญญาณของเยเซเบลมีลักษณะหนึ่งนะครับพี่น้องฟังดีนะครับ ถ้าผมไม่ระวังนี่นะครับวิญญาณเยเซเบลก็อาจจะมาใช้ผ่านชีวิตของผมก็เป็นไปได้หรือว่าท่านไม่ระวังนี่นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงนะครับผู้ชายก็ได้เพื่อนท่านก็ได้พ่อแม่ท่านก็ได้ใครก็ตามนะครับที่มีลักษณะแบบนี้นะครับท่านระวังดีท่านมีวิญญาณของเยเซเบล หรือวิญญาณการที่ เป็นวิญญาณเหมือนเยเซเบลนี่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ ไฮไลท์หลักๆของเยเซเบลนะครับนอกจากเป็นคนที่ไม่นับถือพระเจ้าเลยนะครับ อยู่ในดิน หมายว่าตอนนี้เยเซเบลอยู่ในโบสถ์ อยู่ในอิสราเอลนะครับ หนึ่งพงศกษัตริย์ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าไม่มีผู้ใดได้ขายตนเองเพื่อกระทำความชั่วในสายพระเนตรของพระเยโฮวาอย่างสามีเขาชื่ออาหับ ผู้ที่เยเซเบลมเหสีได้ยุแย่ไฮไลท์หลักคือคำว่ายุแย่นะครับ พระคัมภีร์ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า stir up หรือยุแย่ให้สามีทำบาปนะครับมีตอนหนึ่งนะครับที่อาหับอยากได้ที่ดินสวยงามที่หนึ่งนะครับในในอิสราเอลนะครับสิ่งที่ทำคืออะไรรู้ไหมครับ ก็ผู้ชายคนนั้นไม่ขายเพราะเป็นที่ดินของอะไรสักอย่างนี้นะครับ ภรรยาเด็กไปบอกว่าฆ่ามันเลย สุดท้ายก็เลยตัดสินใจแบบคุยคุยปุ๊บแล้วก็เอาคนไปฆ่าผู้ชายคนนั้นตายแล้วก็ยึดที่ดินมาเลย และอาหับก็รับด้วยนะครับ หมายว่าไงครับภรรยานี่นะครับยุแย่แล้วก็ให้คนให้อาหับไปฆ่านะครับจริงๆหมายว่า ไฮไลท์หลักเลยนะครับเรื่องของการที่วิญญาณของเยเซเบลคือความยุแย่ ต้องฟังดีนะครับบุคลิกหนึ่งนะครับของอาหับก็คือการ อาหับจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นคนอ่อนแอเลยนะครับสมัยของอาหับนี่นะครับอาหับเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งในอิสราเอลเลยนะครับถึงแม้ไม่ค่อยเอาพระเจ้ามีกองทัพใหญ่ที่สุด ในเขตแดนทั้งหมด และอาหับนี่นะครับมีกองทัพเยอะมีเงินเยอะด้วยนะครับในสมัยของอาหับหมายว่าอาหับเนี่ยเป็นผู้ชายที่ทรงอำนาจมาก ไม่ใช่เป็นคนกลัวเมีย หรือเกียร์มัวนะครับ ไม่ใช่เป็นคนเกียร์มัวนะครับหรือกลัวเมียจริงๆเนี่ยเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะมีอำนาจมากเลยแต่ฟังดีนะครับภรรยายุแย่เนี่ย พระคัมภีร์ใช้คำว่ามันในภาษาผมใช้คำนิยามเลยคือคำว่า manipulate หรือพยายามบังคับ พี่น้องฟังดีนะครับ คำว่าคำว่าบังคับเนี่ยหรือควบคุมนี่นะครับ ในคำว่าออกในในเรื่องของ witchcraft หรือว่าเรื่องของการเล่นวิทยาคมเนี่ยนะครับเวทมนต์ส่วนมากที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือการควบคุมคนอื่นเช่นเวทมนต์อะไรนะฮะให้คนนี้มารักมาหลงฉันจงรักจงหลงโอมจงรักจงหลงรักหลงจงรักจงหลงที่มีแบบชอบท่องนี่นะครับมันเป็นการบังคับ คนอื่นโดยการใช้เวทมนต์ และจริงๆเนี่ยในในมุมมุมมองเช่นเดียวกันนะครับฟังดีนะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าเยเซเบลอยู่ในโบสถ์ พี่น้องเข้าใจไหมแล้วเยเซเบลเนี่ยพระคัมภีร์บอกได้สอน ได้สอนคนของเราหมายความว่าไง หลายครั้งนะครับใช้การ manipulate ผ่านคำสอน ควบคุมคนผ่านคำสอน พี่น้องเห็นไหมเยเซเบลนี่นะครับ ใช้อะไรก็ตามที่เป็นวิธีการควบคุมคนอื่น โดยคำสอนโดยคำพูดบางทีอาจจะไม่ใช่เป็นการใช้วางกล้ามผู้หญิงก็กล้ามเล็กนิดเดียวนะครับบิดฝาขวดนี่ยังไม่ออกเลยนะครับ แค่บิดฝาขวดแค่นี้ยังไม่ออกนะครับแต่ว่าจริงๆมันมีสิ่งที่เจ๋งกว่านั้นก็คือว่าสามารถควบคุมสามีได้ นะครับหมายว่าวิญญาณของการพยายามควบคุม สามีควบคุมลูกควบคุมคริสตจักรสมาชิกนี่นะครับโดยวิธีการใช้คำพูดหวานล้อมพูดจาบางอย่างให้รู้สึกผิดรู้สึกเป็นศาสนารู้สึกว่าทำผิดวิญญาณอย่างนี้ทั้งหมดนี่นะครับการบังคับให้คนอื่นทำตามที่ท่านคิดเห็นเป็นวิญญาณเยเซเบลทั้งสิ้น การบังคับคนที่อยู่ภายใต้พันธกิจการงานของท่านให้ทำตามสิ่งที่ท่านคิด เป็นการพยายามบังคับโดยวิธีการบังคับตรงๆพูดอ้อมๆเป็นวิญญาณผีเยเซเบลทั้งสิ้น หรือท่านเป็นภรรยานะครับบังคับสามีท่านให้ทำอะไรบางอย่างด้วยวิธีการหว่านล้อมขอร้องอ้อนวอนทำตัวน่าสงสารหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นแง่ดูเหมือนกับดูเหมือนไม่มีพลังแต่บังบังคับได้นะครับเป็นวิญญาณผีเยเซเบลทั้งสิ้น เวลา ผมระวังเหมือนกันนะครับเรื่องนี้ผมจำได้ผมเคยไปนำถวายทรัพย์ทีหนึ่งนะครับ แล้ว พระวิญญาณก็นำผมให้มีวิธีการนำถวายทรัพย์อะไรสไตล์บางอย่างนะครับคนถวายเยอะมากเลยนะครับในโบสถ์โบสถ์อื่นก่อนมาเปิดโบสถ์นี้นะครับแล้วพออีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมต้องพยายามพูดอะไรบางอย่างเพื่อให้คนแบบ ถวายเยอะๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีผู้รับใช้พระเจ้าท่านหนึ่งนะครับผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่าถวายทรัพย์ให้โบสถ์ไม่ได้ถวายให้ผมนะถวายให้โบสถ์ไม่เกี่ยวอะไรกับผมแล้วก็ มีผู้รับใช้ท่านท่านหนึ่งเตือนผมมาบอกว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นการโน้มน้าวคน แล้วผมก็กลับใจทันทีเลยว่าเฮ้ยนี่ผมพยายามจะไปควบคุมคนให้คนถวายทรัพย์ เช่นผมพูดบางอย่างให้คนรู้สึกผิดเช่นโทษนะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่าจริงๆเนี่ยคริสตจักรเรามีภาระจะทำตึก และพี่น้องรู้ไหมครับว่าคริสตบ้านท่านเนี่ยอาจจะมีทีวีตู้เย็นแต่ท่านรู้ไหมครับว่าตึกเนี่ยยังร้างอยู่ไม่มีเลยเลย พระธรรมบอกว่าเจ้าทิ้งพระนิเวศทิ้งร้างแต่บ้านเจ้าเต็มไปด้วยไม้สนสีดาหรอ พี่น้องอย่าเป็นคนแบบนี้ พี่น้องเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ต้องเห็นแก่อาณาจักรพระเจ้าก่อนแล้วท่านก็ควักเงินออกมา ถวายทรัพย์เพื่อการสร้างตึกกันอ้วกแตกอ้วกแตนบางคนเอาบ้านไปเข้าตึงแบงค์ไปอะไรอย่างนี้นะครับพี่น้องการพูดสไตล์อย่างนี้นะครับเป็นเยเซเบล พี่น้องเข้าใจไหมครับผมพยายามจะบังคับท่านโดยการโน้มน้าวท่านให้ท่านรู้สึกผิด ในความเป็นคริสเตียนที่ดีท่านก็รู้สึกผิดเป็นศาสนาท่านก็ควักเงินออกมาเพื่อถวาย ผมพยายามควบคุมให้คนถวายเงินให้กับโบสถ์ การพูดสไตล์นี้นะครับเมื่อกี้ฟังจริงๆถ้าคนไม่สังเกตจริงๆนะเขาจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องถูกต้องเลย แต่จริงๆคืออะไรครับมันการบังคับคนอื่น เมื่อเมื่อวานนี้นะครับก็มีน้องอยู่ที่นี่สองคนผมก็จะไปช่วยทาสี ก็มีพี่เต็นท์พี่กิติมีหลายคนไปช่วยทาเลยนะหลายวันสลับกันไปหลายคนหลายคนก็ไปทากัน ผมเห็นก็เห็นเขานั่งอยู่เขาบอกว่าไปรอบเช้าไม่ทันผมก็เลยชวนไป ไปเถอะอะไรเงี้ยแล้วแล้วผมก็พูดพูดไปสักนิดหนึ่งเพราะพี่ยังก็เตือนใจผมว่าอย่าบังคับนะ แล้วผมก็บอกว่าไม่เป็นไรนะไม่ต้องรู้สึกกิ้วนะไม่ต้องผิดถ้าไม่ไปก็ไม่เป็นไรไม่ไม่ซีเรียสจะนอนจะพักตามสบายเลยไม่ไม่บังคับไม่ไม่ไม่รู้สึกผิดนะผมก็พยายาม ผมระวังตัวเองเหมือนกันเพราะว่าจริงๆอย่างแรกคือผมเป็นผมเป็นเหมือนหัวหน้างานของงานในคริสตจักรใช่ไหมครับแล้วถ้าผมพูดอะไรในเป็นเชิงบังคับ เหมือนกับไปทาสีโบสถ์เนี่ยผมไม่มาพูดว่าพี่น้องรู้ไหมครับว่าบางคนนี่นะครับก็เป็นคนที่แบบ เหมือนมา เหมือนมาสบายอ่ะไม่เคยมาช่วยงานอะไรโบสถ์ตอนนี้มีงานทาสีก็มีคนไปทาไม่กี่คนเองผมก็ไม่รู้ว่าพี่น้องรักพระเจ้าจริงหรือเปล่า อันนี้แห่กันทั้งแค่เลย อย่างเงี้ยแต่การพูดอย่างนี้ฟังดีนะครับนี่คือเยเซเบล คือการบังคับคน แต่ในความเป็นจริงคืออะไรครับเขาควรจะถูกนำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ทำในสิ่งที่เขาพระเจ้านำเขาผมผมพยายามระวังมากเลยที่ผมจะไม่ไม่ไปบังคับคนอื่นโดยการใช้พูดเช่นสมมตินะครับใครเนี่ยมีใครเนี่ยแบ่งปันพระพรมากๆนี่นะพระเจ้าจะอวยพร คำพูดอย่างเงี้ยก็เป็นเยเซเบลเหมือนกันทำไมเขาพยายามบังคับคนโดยสติปัญญาหว่านล้อมให้คนพยายามแบ่งปันพระพรเพื่อจะได้รับพระพร พี่น้องเข้าใจไหมฮะหรือว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างนี้นะแล้วท่านท่านท่านฟันธงแล้วคุณต้องทำอย่างนี้ห้ามทำอย่างอื่น แนวทางอย่างนี้เป็นแนวทางของการบังคับ ผมถามจริงท่านไม่เชื่อพระเจ้าพระเจ้ายังไม่บังคับเลย จริงไหม เชื่อไหมไม่เชื่อบังคับไหมไม่มาเคาะประตูต่อ พระองค์เคาะประตูพระองค์ไม่ได้พังประตูพระองค์ไม่ได้ถีบประตูเข้ามาหมายว่าวิญญาณของการพยายามบังคับคนอื่นนี้นะครับให้ทำบางอย่างที่ โดยวิธีการอะไรก็ตามการพูดหว่านล้อมโดยความฉลาดโดยการ manipulate นี่นะครับวิญญาณอย่างนี้ทั้งหมดนะครับคือการควบคุมทางอ้อม เยเซเบลนี่นะครับควบคุมอาหับทางอ้อมโดยการยุแย่ พูดอะไรบางอย่างให้อาหับรู้สึกคิดนู่นนี่นั่นนะครับ เราเพื่อจะควบคุมให้อาหับนี่นะครับควบคุมให้อาหับอย่างเงี้ยออกไปก็ ไม่ได้อะไรก็ทำไมไม่นั่งเรียนก็เบียดอะไรอย่างเงี้ยนะ ตามสบายเรื่องของคุณหมายว่าไงฮะเราต้องไม่บังคับคนอื่นวิญญาณของการบังคับคนอื่นนี่นะครับมันเป็นวิญญาณของผีเยเซเบลโดยโดยหลักการนี้นะครับไม่บังคับใครเลยเราบังคับใครไม่ได้เลย ใครจะมาโบสถ์นะครับใครไม่มาโบสถ์นะครับผมก็อาจจะฝากคนไปถามว่าเป็นยังไงบ้างอยู่ไหน อาจจะสองครั้งสามครั้งนะครับที่เหลืออธิษฐานไปอย่างเดียวผมไม่สามารถไปบังคับเขาได้ สุดท้ายก็เป็นฟรีวิวเขาเขาจะไม่มา ผมก็มีอะไรที่ผมปรับปรุงได้ผมก็ปรับแต่ถ้าเขาไม่มาจริงๆเอาจริงๆนะครับ ผมไม่บังคับใครผมบังคับใครไม่ได้เลย วันนึงนะครับท่านทำภารกิจที่นี่นะครับวันนึงท่านไม่พอใจท่านจะออกไปจากโบสถ์นี่นะครับผมนี่นะครับก็จะถามว่าถ้ามีอะไรที่ผมปรับปรุงได้ไหมผมก็จะปรับปรุงนะครับ แล้วก็มีอะไรที่เราคุยกันได้ก็คุยกันเต็มที่นะครับแต่ถึงจุดหนึ่งนี้นะครับ ผมไม่บังคับและผมไม่พยายามหว่านล้อมด้วยนะครับว่าให้ท่านจำเป็นจะต้องมาอยู่ที่นี่ถ้าพระเจ้านำท่านที่อื่นผมก็อวยพรไปบางทีเราก็อวยพรเป็น love offering ไปให้ด้วยนะครับบางทีไปบางโบสถ์นี่เราก็อวยพรเราถวายเงินไปที่โบสถ์นั้นด้วยซ้ำนะครับ เราไม่บังคับ แต่เราไม่รับคำลาแค่นี้หมายว่าเราไม่บังคับคนอื่นนะครับการบังคับหรือการการพยายามควบคุมคน ใครไม่ให้ก็จัดการด้วยวิธีตะล่อมไม่ได้ให้เงินไม่ได้ก็ใช้วิธีอะไรครับฆ่าเลย แล้วคนที่มีวิญญาณเยเซเบลนะครับหลายครั้งนะครับจะชอบโจมตีคนอื่น เยเซเบลเนี่ยครับชอบขู่เห็นไหมพอบังคับไม่ได้ฮะเอลียาทำตามไม่ได้ก็ขู่จะฆ่า พี่น้องเข้าใจไหมฮะ พี่น้องเข้าใจไหมแล้วฟังดีนะครับมีวิญญาณแบบนี้ในโบสถ์นะครับ พระเยซูบอกอยู่ในโบสถ์นะครับไม่ใช่อยู่นอกโบสถ์นะครับอยู่ในโบสถ์ แฝงไปในนักคราบนักศาสนาหรือคนที่เป็นวิญญาณศาสนาชอบควบคุมคนอื่น คนชอบมาถามผมว่าอาจารย์เอายังไงดีบางเรื่องนะครับผมบอกว่าตัดสินใจเลยครับ นะครับถ้าบางเรื่องมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรผมจะทำอะไรก็แบบว่ามันทำมันดีนะทำไปเลยนะฮะผมก็มีหน้าที่แค่ว่าสนับสนุนว่าจะช่วยอะไรได้บ้างมันเป็นหน้าที่ผมผมไม่ได้บังคับใครทั้งสิ้น นะครับ อืม น่ากลัวมากเลยนะครับ มาจะจะจบแล้วนะครับบอกว่านะครับพระวจนะพระเยโฮวาผ่านชาวทิชเอลียาชาวทิชบีผู้รับใช้พระองค์ว่าสุนัขจะกินเนื้อเยเซเบลในเขตแดนยิสราเอลสุดท้ายนะครับในพระธรรมวิวรณ์เนี่ยพระเยซูให้โอกาสผู้หญิงคนนี้กลับใจเลยนะครับแต่ว่าในในเหตุการณ์จริงของที่ เยเซเบลในพระคัมภีร์นะครับในสองพงศ์กษัตริย์เก้า สามสิบหก สามสิบเจ็ดนี่นะครับ บอกว่า เอลียาบอกว่าศพเยเซเบลจะเป็นเหมือนมูลสัตว์บนพื้นทุ่งในเขตแดนยิสราเอลเพื่อคนจะไม่เรียกว่านี่คือเยเซเบล สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ตายยังไงนะครับในสองพงศ์กษัตริย์เก้า สามสิบเมื่อเยเมื่อเยฮูไม่ใช่เยซูนะครับมาถึงเมืองยิสราเอลเยเซเบลได้ยงจริงเรื่องนั้นพระองค์ก็เขียนตาผู้หญิงคนนี้ไม่กลัวคนมาฆ่าเลยนะฮะ ใจแข็งมากออกมาเขียนตาด้วยนะฮะแต่งพระเศียรทรงออกมานั่งออกมองไปทางพระแก้วนะครับเป็นหน้าต่างนะครับเมื่อเยฮูผ่านมาทางประตูวังนะครับพระนางมีพระสวนีว่าสิมรีผู้ฆ่านายของเขามีสันติหรือ นะครับบอกว่าคนคนที่ฆ่านายเขามีความ เจ้าเนี่ยเป็นคนที่ไปฆ่านายเจ้าเพราะว่ากษัตริย์ทำบาปพระเจ้าก็เลยส่งเยฮูไปฆ่าเนี่ยนะครับ แล้วเยฮูเนี่ยมาพักทอดพระเนตรที่พระแก้วตรัสว่าใครอยู่ฝ่ายเราใครบ้างมีขันทีสองสามคนชะโงกหน้าหน้าต่างมาดูเห็นเยฮูนะครับพระองค์ตรัสว่าโยนนางลงมาเขาจึงโยนอยู่ดีอยู่เฉยๆนะครับขันทีก็จับพระนาง เยเซเบลที่ครับโยนลงมาทางหน้าต่างเลยนะครับ แล้วก็โลหิตของนางก็กระเด็นติดผนังกำแพงและติดม้าแล้วพระองค์มาทรงม้าย่ำไปบนพระนาง สุดท้ายโดนโยนมาตายเลย น่าจะสมองกระเด็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คงเห็นภาพนะครับแล้วพระองค์เสด็จเข้าไปเสวยและทรงดื่มตรัสว่าจัดการกับหญิงถูกสาปคนนี้เอาไปฝังเสียเพราะเธอเป็นธิดากษัตริย์ก็ทำศพให้ด้วยนะครับแต่ฟังดีนะครับแต่เมื่อเขาไปฝังศพของพระนางนะครับเขาพบแต่กะโหลกพระเศียรพระบาทและฝ่าพระหัตถ์ของพระนางมีเหตุผลเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับไปพูดง่ายๆตัวไม่เหลือแล้วเหลือแต่หัวนะครับ ขาแล้วก็มือ ทำไมรู้ไหมครับ มีสิ่งที่พระเจ้าเกลียดนะครับสุภาษิตหก สิบหกถึงสิบเก้านะครับทุกสิ่งที่นี้พระเยโฮวาเกลียดมีเจ็ดสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนพี่น้องฟังดีนะครับ ใครเกลียดท่านก็ได้แต่อย่าให้พระเจ้าเกลียดท่าน ตายโส ลิ้นมุสา มือที่ทำให้โลหิตไหลผิดตก จิตใจที่คิดแผนงานชั่วร้ายเท้าที่รีบวิ่งไปสู่ความความร้าย พยานเท็จพูดมุสาและผู้ที่หว่านความแตกร้าวท่ามกลางพวกพี่น้องฟังดีนะครับในที่นี้นะครับตายุตายโสลิ้นมุสาอยู่ที่หัวจริงไหมตากับลิ้น นะครับปากพูดมุสาก็อยู่ที่ที่หัวจริงไหมนะครับ หัวเนี่ย ขนาดพระเจ้าพระเจ้ารังเกียจขนาดหมายังไม่กินเลย แล้วอะไรครับมือที่ทำให้โลหิตตกก็เหลือมือไงมือก็ไม่กินเพราะมือมันสกปรกมากมือไปฆ่าคนตาย แล้วก็คิดสร้างความแตกแยกในหมู่พี่น้องนะครับโดยการคิดแผนเท้าที่รีบวิ่งไปสู่ความชั่วร้ายเยเซเบลเป็นคนชั่วร้ายก็เหลือเท้าไว้ด้วยไงทั้งเท้าทั้งมือและศีรษะที่เต็มไปสิ่งที่พระเจ้าเกลียดชังนะครับพระเจ้าอาจจะสั่งสุนัขก็อย่าไปกินมันเลยมันเป็นที่น่าแรงไหมครับ พี่น้องอย่าอย่าอย่าเป็นคนอย่างนี้นะครับอย่าเป็นคนที่ตายโสนะครับ เป็นคนยโสเย่อหยิ่งนี่นะครับ เป็นคนที่ลิ้นชอบพูดมุสาโกหกนี่นะครับ มือชอบไปทำให้คนชอบไปทำร้ายคนอื่นทำให้คนโลหิตตกนี่นะครับใจคิดแต่เรื่องชั่วร้ายนะครับ เป็นพยานเท็จพูดโกหกหว่านความแตกร้าวท่ามกลางพี่น้องพระเจ้าเกลียดมากๆนะครับ พี่น้องรู้ไหมครับพระเจ้าเกลียดชังมากขนาดหมาพระเจ้ายังไม่ให้กินอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการทำผิดเหล่านี้เลยนะครับอาหับควบคุมภรรยาไม่ได้นะครับเปรียบเสมือนศิษยาภิบาลท่านนี้นะครับในพระคัมภีร์ในพระธรรมวิวรณ์ที่ควบคุมภรรยาไม่ได้พี่น้องฟังดีนะครับถ้าท่านเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับฟังผมนะครับ ท่านจำเป็นต้องซับมิดสามีนะครับ อย่าคือประมาณประมาณว่าแล้วโดยนิสัยนี้นะครับผู้หญิงนี่นะครับส่วนมากนี่นะครับ ชอบควบคุมสามีเอาจริงๆเลยนะฮะ ผู้หญิงส่วนมากนี่นะครับที่ ที่ไม่มีพระเจ้าเนี่ยนะครับชอบ ชอบทำสิ่งหนึ่งก็คือพยายามจะควบคุมสามีให้ทำอะไรบางอย่าง แล้วแล้วสาสามีนี่นะครับผมผมเตือนอันหนึ่งไว้นะครับพี่น้องพี่น้องสามีต้องเป็นผู้ต้องเป็นผู้นำนะครับอย่าไปให้ผู้หญิงนำชีวิต พี่น้องผู้ถ้าท่านปล่อยให้ภรรยานำท่านนะครับท่านครอบครัวท่านจะพังเพราะว่าผิดพระคัมภีร์ แต่ฟังดีนะครับผมไม่ได้พูดในกรณีว่าเป็นบ้าอำนาจนะครับแล้วก็ควบคุมทุกอย่างจนไม่ฟัง ปรึกษากันได้นะครับในเหตุการณ์บางอย่างที่ต้องตัดสินใจแต่สุดท้ายนะครับถ้าสามีฟันธงนะครับก็ต้องเชื่อฟัง เข้าใจคำว่าเชื่อฟังครับเชื่อฟังคือหุบปาก แล้วก็ไอ้มือเอาไอ้มือที่มันไม่ค่อยมีแรงของท่านที่ไม่เปิดฝาขวดไม่ได้นะครับเก็บเอาไว้ดีๆอย่าไปเบ่งกล้ามใส่ นะครับ พี่น้องฟังดีนะครับเพราะยังไงครับเมื่อท่านแต่งงานปุ๊บนะครับท่านตัดสินใจไปซับมิดภายใต้นายพลคนนี้แล้วท่านไม่มีสิทธิ์จะไปหือเขานะครับ พี่น้องเข้าใจไหมครับ พระเจ้าเนี่ยครับให้ให้ภาพของการเชื่อฟังเป็นการเชื่อฟังในระบบทหารนะว่าภรรยาจำเป็นต้องเชื่อฟังสามีไปถึงจุดหนึ่งนะครับท่านสามารถมีความคิดเห็นกันได้นะครับบางทีผมก็ฟังภรรยาผมไม่ใช่ไม่ฟังนะครับแต่ท้ายที่สุดถ้าฟันธงนี้นะครับภรรยาผมต้องเงียบ ผมจะไม่ยอมให้ภรรยาลุกขึ้นมาหืออืออะไรกับผมทั้งสิ้นเพราะว่า ผมมีสิทธิ์ตัดสินใจเด็ดขาดในในทุกๆเรื่องไม่ใช่ผมไม่ฟังผมฟังแต่ว่าพี่น้องต้องเป็นผู้นำไม่ใช่ถ้าท่านเป็นผู้หญิงที่คิดว่าคบกับแฟนท่านแล้วท่านนำเขาตลอดเวลานะครับอย่าไปแต่งงานเขาเลยครับผู้ชายคนนี้นำคุณไม่ได้หรอก พี่น้องเข้าใจไหมว่านำคุณไม่ได้ พระเจ้าให้ผู้ชายเป็นผู้นำผู้ชายคนนี้นำคุณไม่ได้แล้วคุณจะเป็นไงแล้วฟังดีนะครับแล้วผู้หญิงอย่าอย่าคิดนะครับพยายามจะควบคุมทุกอย่างในครอบครัวไปให้เป็นท่านเนี่ยเป็นเยเซเบลบอกให้ ท่านพยายามจะควบคุมสามีท่านไปตามทิศทางที่ท่านต้องการนะครับโดยวิธีการยุแย่ขอร้องทำตัวอ่อนแอบางทีก็พูดจานู่นนี่อิงตรงไหนนะครับท่านพยายามจะควบคุมทิศทางครอบครัวนะครับสุดท้ายนะครับหลายคนนะครับลูกในบ้านนี่นะครับเห็นแม่เข้มแข็งกว่าก็เลยอยากเป็นผู้หญิง พี่น้องเข้าใจไหม พี่น้องอย่าสร้างครอบครัวผิดหลักการพระคัมภีร์นะครับแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับพระเจ้าก็ให้โอกาสเขากลับใจนะครับและสุดท้ายเนี่ย เยเซเบลในทิยาทิราก็ไม่ได้กลับใจ พี่น้องฟังดีนะมันเป็นมันเป็นการผิดรูปแบบของพระคัมภีร์ ผมเคยเจอที่ที่หนึ่งนะครับที่ภรรยาเนี่ยเป็นผู้นำมากๆเลยประชุมทีไรนะครับต้อง เอ่อเหมือนกับว่า เขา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 จะเป็นลุกขึ้นมานำตลอดเวลาวุ่นวายมากเลยนะครับพี่น้องรู้ไหมครับ พี่น้องผู้ชายต้องนำ นำครอบครัว พี่น้องแล้วแล้วถึงถึงเวลาที่สุดนะครับ ผู้หญิงต้องต้องนั้นไม่งั้นนั้นมันจะกลายมันไม่ได้เท่าเทียมกันนะครับมันไม่ใช่ว่าผู้ชายเป็นหัวฉันเป็นคอบังคับคอไปทางซ้ายหรือทางขวา นะครับผมเคยเจออยู่ในบางที่ที่คริสตจักร บางบางที่เขาก็อาจจะรู้สึกว่าการผู้หญิงเนี่ยเป็น เหมือนมารีโดดเด่นรักพระเจ้ามากกว่าผู้ชายอะไรเงี้ยแต่ในความเป็นจริงพระเจ้าไม่เคยแต่ง มันน้อยมากอะครับพระเจ้าใช้ผู้ชายเป็นส่วนใหญ่ในการเพราะพระเจ้าสร้างผู้หญิงเป็นแค่ผู้อุปถัมภ์พี่น้องต้องรู้ตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองในคริสตจักร นะครับผู้หญิงสอนได้ด้วยนะครับมีของประทานการเจิมแล้วก็เป็นคนที่ติดตามพระเยซูเป็นหลุมฝังศพผู้ชายหนีไปหมดเลยนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าพระเจ้าใช้ผู้ชาย เป็นหลักนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับจบแล้วครับ